สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ กุหลาบสายประดิษฐ์ หรือที่รู้จักกันดีในนามปากกาศรีบูรพา เป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงชาวไทยเจ้าของวาทะ ฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน กุหลาบสายประดิษฐ์เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เป็นชาวกรุงเทพ คุณพ่อชื่อสุวรรณเป็นเสมียนเอกทำงานอยู่กรมรถไฟ คุณแม่ชื่อสมบุญเป็นชาวนาอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี นายสุวรรณกับนางสมบุญได้ให้กำเนิดบุตรสองคน คนโตเป็นหญิงชื่อจำรัด ส่วนคนเล็กเป็นชายชื่อกุหลาบ สี่ชีวิตพ่อแม่ลูกได้แยกครอบครัวมาเช่าห้องแถวที่เป็นของพญาสิงหเสนี อยู่แถวแถวหัวลำโพง เมื่อกุหลาบมีอายุได้สี่ขวบ ได้เริ่มต้นเรียนหนังสือครั้งแรกที่โรงเรียนวัดหัวลำโพง จนถึงชั้นประถมสี่ นายสุวรรณผู้เป็นบิดาได้ช่วยสอนหนังสือให้ลูกชายคนเดียวก่อนเข้าโรงเรียนด้วย แต่พ่อของกุหลาบอายุสั้น ป่วยเป็นไข้เสียชีวิตตั้งแต่เมื่ออายุเพียง สามสิบห้า ปี ตอนนั้นกุหลาบเพิ่งอายุได้หกขวบ แม่และพี่สาวจึงได้เลี้ยงดูเขาต่อมา โดยแม่ได้รับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้า และส่งพี่สาวไปฝึกเล่นละครรำและละครร้อง เพื่อหาเงินมาช่วยจุนเจือ และส่งเสียให้กุหลาบได้เรียนหนังสือโดยไม่ติดขัด กล่าวคือ เมื่อจบชั้นประถมปีที่สี่ แม่ก็ได้เอากุหลาบไปฝากเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนทหารเด็กของกรมหลวงนครราชสีมา โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนประจำ สอนทั้งวิชาทั่วไปและวิชาทหาร กุหลาบได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้สองปี แม่ก็รู้สึกสงสาร เพราะเห็นว่าลูกชายต้องอยู่เวรยามแบบทหาร และเห็นว่าอยากให้กุหลาบได้เรียนวิชาทั่วไปมากกว่า ดังนั้นจึงให้ออกจากโรงเรียนทหาร มาอยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ โดยเริ่มต้นเรียนในชั้นมัธยมสอง และได้เรียนเรื่อยมาจนจบชั้นมัธยมแปด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ชีวิตครอบครัว กุหลาบสายประดิษฐ์สมรสกับคุณชนิดสายประดิษฐ์ มีบุตรด้วยกันสองคนคือ แพทย์หญิงสุรพินสายประดิษฐ์ และสุรพันธ์สายประดิษฐ์ งานหนังสือพิมพ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ขณะอายุได้ สิบเจ็ด ปี กุหลาบเริ่มฝึกหัดการแต่งหนังสือและทำหนังสือโดยใช้พิมพ์ดีด จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เมื่ออายุได้ สิบแปด ปี ได้เริ่มเขียนบทกวี และเขียนเรื่องจากภาพยนตร์ส่งไปให้หนังสือพิมพ์ภาพยนตร์สยาม ในช่วงนั้นใช้นามปากกา เช่น ดาราลอย สปดกุหลาบ นางสาวโกสุม หนูศรี กอสายประดิษฐ์ นายบำเรอ และหมอต๋อง เริ่มต้นใช้นามปากกาศรีบูรพาเป็นครั้งแรก ในงานเขียนชื่อแถลงการณ์ ลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ทศวารบันเทิง ไม่ทราบเป็นงานเขียนประเภทใด ในปีนั้นได้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนรวมการสอน และเป็นนักประพันธ์อยู่ในสำนักรวมการแปลของนายแตงโมจันทวิม กุหลาบสายประดิษฐ์ได้มาฝึกการประพันธ์อยู่ที่สำนักนี้ ด้วยความมุ่งหวังอยากเรียนรู้ และหารายได้จากการเขียนไปจุนเจือครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างยากจน พร้อมกันนั้นก็ได้ชักชวนเพื่อนร่วมรุ่นอีกสองคนคือ ชเอมอัตระเสนและสนิทเจริญรัตน์ให้มาช่วยกันที่สำนักรวมการแปลด้วย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อายุได้ สิบเก้า ปี เรียนอยู่มัธยมแปด กุหลาบสายประดิษฐ์ได้ใช้นามจริงของตัวเองเป็นครั้งแรกในการเขียนกลอนหก ชื่อต้องแจวเรือจ้าง พิมพ์ครั้งแรกในหนังสือพิมพ์ของโรงเรียน ชื่อแถลงการศึกษาเทพศิรินทร์ หนังสือพิมพ์โรงเรียนเล่มนี้มีหลวงสำเร็จวรกิจ หรือบุญเสขนันท์ ซึ่งเป็นครูวิชาภาษาไทยของเขาเป็นบรรณาธิการ ในปีเดียวกันกุหลาบก็เริ่มใช้นามปากกาศรีบูรพา เขียนบทประพันธ์ขายอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด อายุ ยี่สิบ ปี กุหลาบเรียนจบชั้นมัธยมแปด เริ่มชีวิตการเป็นบรรณาธิการครั้งแรกในหนังสือรายทศ หรือรายสิบวัน ชื่อสารสหายแต่ออกมาได้แค่เจ็ดเล่มก็ต้องเลิกไป ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด กุหลาบได้เข้าทำงานที่กรมยุทธการศึกษา โดยเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ เสนาศึกษาและแผ่วิทยาศาสตร์ โดยมีตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานโรงวิทยาศาสตร์ ได้เงินเดือนเดือนละ สามสิบ บาท การที่กุหลาบไปเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการที่เสนาศึกษาและแผ่วิทยาศาสตร์ เพราะสืบเนื่องมาจากเคยส่งเรื่องไปลงพิมพ์ที่นี่ จนเป็นที่พอใจของพระพิสิทธิ์พจนาการ หรือชื่นอินทรปาลิต ผู้เป็นบรรณาธิการในขณะนั้น ซึ่งต้องการผู้ช่วยที่มีความรู้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษไปทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เริ่มเขียนงานประพันธ์อีกหลายชิ้น ได้ลงตีพิมพ์ที่เสนาศึกษาและแผ่วิทยาศาสตร์ สมานมิตรบันเทิง มหาวิทยาลัย สวนอักษร สาราเกษม ปราโมทนคร ดารุณเกษม เฉลิมเชา วิทยาจารย์ และอื่นๆอีกมากมาย ขณะเดียวกันก็ได้ไปช่วยเพื่อนทำหนังสือพิมพ์ธงไทยรายสัปดาห์ และหนังสือพิมพ์ข่าวสด ซึ่งออกในงานรื่นเริงของโรงเรียนเทพศิรินทร์ ขณะที่กุหลาบสายประดิษฐ์ได้ทำงานเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสนาศึกษาและแผ่วิทยาศาสตร์อยู่ประมาณสองปีเศษนั้น ได้มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ตัดสินใจเลิกคิดที่จะเอาดีทางรับราชการ และได้เบนชีวิตหันมาประกอบอาชีพนักเขียนนักหนังสือพิมพ์โดยอิสระเพียงอย่างเดียว โดยเป็นหนึ่งในคณะสุภาพบุรุษรวมกับนักเขียนชื่อดังอื่นๆ เช่น ยาคอบ ฮิวเมอริส จัดทำหนังสือพิมพ์สุภาพบุรุษลายปัก เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ออกจำหน่ายทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบห้า ของเดือน มีกุหลาบสายประดิษฐ์เป็นบรรณาธิการและเจ้าของ มียอดพิมพ์ครั้งแรก สองพัน เล่ม หนังสือสุภาพบุรุษลายปักฉบับสุดท้ายคือปีที่สอง ฉบับที่ สามสิบเจ็ด วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจากนั้นตำนานแห่งคณะสุภาพบุรุษยังคงมีสืบต่อมา แต่ทว่ามิได้เป็นไปในลักษณะของการจัดทำนิตยสารวรรณกรรมอีกต่อไป การยุติลงของสุภาพบุรุษ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กุหลาบสายประดิษฐ์ถูกจับกุมด้วยข้อหากบฏภายในและภายนอกราชอาณาจักร หรือกบฏสันติภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เมื่อรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้จับกุมประชาชนจำนวนมาก โดยอาศัยอำนาจตามความในกฎหมายลักษณะอาญา รศหนึ่งสองเจ็ด และได้รับนิรโทษกรรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ในช่วงปลายชีวิตได้ลี้ภัยไปอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน กุหลาบสายประดิษฐ์เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสิบเจ็ด อายุ หกสิบแปด ปี ที่โรงพยาบาลเสียเหอ ปักกิ่ง ประเทศจีน